ละนิดอ่าแล้วก็บีบ ป๊อบอิท ไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าได้ยังได้ยังได้ไหม
ก็ได้แล้ว
ได้ไหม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 
ก็ได้แล้ว
ว้าว ป๊อบอิท ของเราเป็นยังไงบ้างคะ ป๊อบอิท ของเราเราลืมปุ่มนึง
ว้ายฮะ
หักเหรอ
Tewnew Channel
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะวันนี้ออนิวกับพี่เมย์จะมาทำอะไรครับทำอะไร
ทำป๊อบอิท
วันนี้เราจะมาทำ ป๊อบอิท จากดินน้ำมันกันเอาอันนี้ใส่สีอันนี้อันนี้สีอะไร
โช
อ่าสีส้มเอาสีส้มใส่ก่อนอ่าพี่เมย์กับออนิวช่วยกัน
ไม่เอาอย่างนี้มันเยอะเกิน่ไปมันต้องเอาน้อยๆหน่อย
นี ใส่อย่างเงี้ยอ่า นี่
ไม่ ไม่
เราไล่สีทีละสีนะคะเนี่ยอันนี้เราใส่สี
เช
ส้มตามยูนิคอร์นก่อนเอาต่อไปสี
เขียว
ต่อไปสีเหลือง อันนี้สีเหลืองก่อนนี่สีเหลืองตรงนี้ สีเหลืองมา
หนูเชื่อแม่นะ
อ่าใส่สิแล้วบีบ ดูซิว่า ป๊อบอิท ดินน้ำมันของเราจะเป็นยังไง
เอาไว้ดูจืดตีจืดจำปูนวดนวด
โอ้ย เอามา เนาะอาจจะไปสีฟ้า
มีนวดแม่หนูมีนวด
อ๋อ อ๋อมีหนวด
เออหนูเรียวเรีย่วเรียวว่าเป็นพ่อ
อา เหรอเป็นผู้ชายมีหนวด
เหมือนพ่อเลยมีหนวด
อ่าต่อไปสีสีอะไรเนี่ยสีอะไรคะพี่เมย์
เขียว
สีเขียว
อะไรอ่ะ
สีเขียวทำไม้ยูนิคอร์นจากดินน้ำมันเรามีพิมพ์ของ ป๊อบอิท อยู่แล้วอันนี้
ป๊อบอิท ไว้ดูหนูมีหนวด
เสร็จแล้วไม้ยูนิคอร์นของเรา
ดูหนูมีหนวด
อ่าแล้วเราแกะเลยนะเราเริ่มแกะนี่แกะทางนี้กันแกะทางนี้กันอ่ามันจะแกะได้หรือเปล่านะจะแกะได้หรือเปล่านะแป๊บนึงอ่ะเจิ้มเจิ้มเจิ้ม
จิ้มจิ้ม
จิ้มลงไปแล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมาเออละนิดอ่าแล้วก็บีบ
จิ้ม
ป๊อบอิท ไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าได้ยังได้ยังได้ไหม
ก็ได้แล้ว
ได้ไหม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 
ก็ได้แล้ว
ว้าว ป๊อบอิท ของเราเป็นยังไงบ้างคะ ป๊อบอิท ของเราเราลืมปุ่มนึง
ว้ายฮะ
หักเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรเขาอยู่คนเดียวไงไหนแค่นี้แค่นี้เต้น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 
ฮะ
เต้นเต้นเต้นว้าวเอ๊ะนั่นนั่นให้เต้นด้วยกันเต้นกันขยับไปค่ะ
มันหัก โอ
ขยับไปเอ้ อนี่
ย
ป๊อบอิท มายูนิคอร์นอ่ะต่อไปนี่ค่ะ ป๊อบอิท นี่
ค้าขู่คาคอน
มาดูป๊อบอิท นี่กันค่ะ
ดูดูมีหนวด
โอ้มีหนวดแตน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 จะเป็นยังไงนะ
ไปแล้ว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 
เฮ้ยเอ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 ้ยหลุดยังหลุดยัง
โอ้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อุ้ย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  อุ้ย ได้ไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้ไหม
ลงไปลงไป
ได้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 
ลงไป
ได้ยังเสร็จยัง
ยัง
ว้าวได้อยู่ได้อยู่อ่ะเอาวางด้วยกันว้าวนี่คืออุ้ยเอ้ย
อ่าทำไมหาไง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่อย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวนะนี่อ่าวางตรงนี้ครับ อ่า
เหมือนที่คาดเอลดิสโกเลย
หา
เหมือนที่คาดเอลดิ
นี่ค่ะ วางคู่กันนะ เสร็จแล้ว ป๊อบอิท ของเราจากอะไรนะ
มาอยู่ในขอน
ป๊อบอิทจากดินน้ำมันของเราเสร็จแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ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 บีบสิ
ข้างหลัง
ฮะ
ข้างหลัง
อ๋อ เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยบีบค่อยๆอย่าบีบแรงบีบค่อยๆ ว้าวเสร็จยัง โอเคเสร็จแล้วนี่คือป๊อป
ยัง
ไหน
นี่
อ๋อกดเลย เสร็จแล้วนี่คือ ป๊อบอิท จากดินน้ำมันของเราใช่ไหมเรามีพิมพ์ ป๊อบอิท อยู่แล้วแล้วก็เลยเอาดินน้ำมันมามาใส่ในพิมพ์ใช่ไหมครับ
ขอกินหน่อย
เออกินไม่ได้ค่ะมันเป็นดินน้ำมันโอ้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 
หน่อย
ป๊อบอิท ไม้ยูนิคอร์นของเราเราใช้ดินน้ำมันในการทำเป็นกิจกรรมสำหรับเด็กใช่ไหม สนุกไหมครับ
กด สนุกกด
อ่าสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
กด ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้น้องออนนิวกับ
เออนี่กับน้องตังแม่บางน้
น้องตังเม ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ